สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ มีชื่อตอนว่าขอบคุณนะพ่อ โดยที่หน้าปกตอนในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ซันจิกำลังช่วยหนูสองตัวในการขอการแต่งงานในร้านอาหาร ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่ซัตเทิลที่เขานั้นกำลังตกใจที่คุมะยังคงขยับได้อยู่แล้วก็กำลังจะต่อยเขา เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ซัตเทิลเขานั้นได้กดสวิตช์ทำลายตัวเองคุมะตั้งแต่ในช่วงเวลาที่คณะปฏิวัติพวกเขานั้นได้ชิงตัวคุมะไปจากไมริจัวซัตเทิลก็เลยงงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุมะนั้นยังไม่ตายแล้วก็ยังสามารถขยับได้ เวก้าพังก็เลยคิดนะว่าในตอนนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์คงไม่สามารถอธิบายได้นะว่าทำไมคุมะเขานั้นถึงยังสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วก็เขารู้ได้ไงว่าบอนนี่เนี่ยในตอนนี้อยู่ที่เกาะเอ็กเฮด ซึ่งพวกซันจิและก็แฟรงกี้พวกเขานั้นก็ตกใจกับการมาของคุมะเหมือนกัน และก่อนที่หมัดของคุมะจะต่อยไปถึงแซเทิร์นในตอนนั้นก็จะเห็นได้นะว่าคุมะเขานั้นจำเรื่องราวบางส่วนในชีวิตของเขาได้ และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นฉากที่คุมะนั้นซัดแซเทิร์นที่มีใบหน้าที่โกรธจัดจนแซเทิร์นในกระเด็นไปไกลลอยไปโดนตึกจนมันพังทลายลง ซึ่งเหล่าทหารเรือนั้นก็ตกใจมากนะว่าทำไมทาสเนี่ยถึงสามารถทำร้ายหนึ่งในห้าผู้เฒ่าอย่างแซเทิร์นได้ หลังจากนั้นพวกเวก้าพังแล้วก็ซันจิพวกเขาทุกคนก็สามารถเคลื่อนไหวได้อีกครั้งซันจิเนี่ยก็เลยเข้าไปดูบอนนี่นะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เวก้าพังก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยพาบอนนี่ไปที่รับเบิลเฟสซะหลังจากนั้นพวกเราจะได้หลบหนีกัน แถมเวก้าพังยังพูดอีกด้วยนะว่าเขาเนี่ยบอกว่าสวิตช์ทำลายตัวเองของคุมะมันไม่สามารถทำลายร่างกายของคุมะได้แต่ว่าถึงจะเป็นแบบนั้นเวก้าพังเขานั้นก็ได้สร้างกลไกคุมะหยุดการทำงานทุกอย่างถ้าเกิดกดสวิตช์ระเบิดตัวเองจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่คุมะยังสามารถขยับได้นั่นจะเป็นเพราะว่าสายเลือดพิเศษของบัคคาเนียที่มันไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่เหนือมนุษย์ต่อมันเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน ส่วนทางด้านบอนนี่เธอนั้นก็ได้ขอบคุณคุมะหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด ส่วนคุมะนั้นก็ได้กอดบอนนี่และหลังจากนั้นร่างกายคุมะนั้นก็ได้หยุดการทำงาน ส่วนทางด้านทหารเรือเนี่ยพวกเขาไม่สามารถหาตัวลูฟี่ได้ก็ไม่รู้นะว่าลูฟี่ตอนนี้เขาหายไปไหน ส่วนทางด้านพวกโซโลและก็เหล่าสมาชิกที่เหลือเนี่ยในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงคนเหล่านั้น ส่วนทางด้านแซเทิร์นเขานั้นก็ได้โผล่ออกมาจากซากปรักหักพังซึ่งเราจะได้เห็นว่าแซเทิร์นเนี่ยสูญเสียแขนขวาและก็ขาซ้ายแต่ว่าหลังจากนั้นจู่ๆไฟสีดำเนี่ยมันก็ได้ลุกโชนขึ้นมาและแขนขาของแซเทิร์นมันก็ได้ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง และแซเทิร์นเนี่ยก็ได้ถามเวกาพังว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุมากัน เวกาพังก็เลยตอบกลับไปนะว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าความรักละมั้ง หลังจากนั้นแซเทิร์นเนี่ยก็เลยเข้ามาโจมตีคุมะแต่ว่าซันจิเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาปัดการโจมตีของแซเทิร์นพร้อมกับบอกว่าแกน่ะจะไม่มีทางได้ทำร้ายบอนนี่จังอีกแล้ว ส่วนทางด้านเวกาพังก็ได้สั่งให้แอตลาสพาคุมาไปที่ลาโบเฟซะ ส่วนทางด้านแฟรงกี้ก็บอกนะว่าพวกเราน่ะเป็นหนี้บุญคุณคุมะอยู่หลายอย่างและแฟรงกี้เนี่ยก็ได้ยิงเลเซอร์ beam ใส่แซเทิร์นซึ่งแซเทิร์นเนี่ยก็โดนเข้าอย่างจังแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยก็ได้ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง และหลังจากนั้นคิซารุที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้มาเตะแฟรงกี้ แต่ว่าเวกาพังเขาเนี่ยก็ได้พูดกับคิซารุนะว่าหัวใจของนายเนี่ยมันคงทนไม่ไหวต่อสิ่งที่นายกำลังจะทำต่อไปสินะช่างเป็นผู้ชายที่น่าเศร้าอะไรแบบนี้คิซารุ ซึ่งดูเหมือนในตอนนี้คิสรุเขานั้นจะน้ำตาไหลออกมาแล้วก็บอกนะว่าลุงนี้ฉันน่าจะเอาแว่นกันแดดสีดำมาด้วย และในหน้าสุดท้ายก็จะเห็นได้นะว่าแซเทิร์นเขานั้นออกคำสั่งให้เริ่ม Buster Call ที่เกาะเอ็กเฮด ซึ่งเราจะได้เห็นว่าเหล่าทหารเรือเนี่ยเตรียมพร้อมโจมตีแล้วก็เริ่ม Buster Call ทันที และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ